สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนฟันธงชาวเน็ตจับโป๊ะมั่นใจ 100% ลูกสาวชมพู่ชื่อนี้แน่นอนเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่อย่างสาวชมพู่ อารยาเอฮาเกตกับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อต วิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์หลังจากที่ได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมาตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องสายฟ้ากับน้องพายุที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักและเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งประเทศและในวันที่ 30 มีนาคม 2565 แม่ชมได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลเพื่อเตรียมตัวคลอดลูกสาวคนเล็กแล้วครับและเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของแม่ชมนั้นพบว่าเธอนั้นได้โพสต์ภาพของตัวเองในชุดเดรสสีขาวถ่ายภาพคู่กับท้องฟ้าสีสันสดใสพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า Bright Sky ซึ่งแฟนคลับหลายคนต่างพากันเดาๆชื่อของน้องเล็กนี้ว่าอาจจะชื่อน้องฟ้าใสหรือไม่ก็น้องสกายนั่นเองครับเพราะภาพที่แม่ชมโพสต์บวกกับแคปชั่นชื่อดังกล่าวนั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้มากที่สุดครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ